สวัสดีครับ เช้าวันที่ 26 นะครับ ก็คลิปนี้ก็หลังจากที่อาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ขึ้นไปลำดับที่ 1 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่น <laughs> โอเคครับ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แอดจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะมาว่าเรื่องของเรา EPL เมื่อคืนนะครับ ก็สรุปอีกครั้งนะครับ สรุปผลอีกครั้งแมนซิเสมอลิเวอร์พูล 1-1 นะครับ เชฟฟิลด์ แพ้บอร์นมัธ 1-3 ฟอเรสต์ แพ้ไบรตัน 2-3 เบิร์นลี่ แพ้เวสต์แฮม เอ๊รู้สึกว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะโดนน็อกหมดเลยนะเนี่ย ลูตันยังชนะคริสตัลพาเลซนะครับ 2-1 นิวคาสเซิลมาครับชนะเชลซีแมตช์นี้ดูเอง แอดดูเองก็ เชลซีพลาดง่ายๆนาทีที่60 61เสีย2ลูกแล้วก็โดนใบแดงก็เลยโดนไป 4-1 แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดแพ้คาบ้านให้อาร์เซนอลเนี่ยคู่สุดท้ายคู่ดึกนะครับ ก็แอดตั้งใจจะเอามาลงเช้านี้ แพ้อาร์เซนอล 0-1 ทำให้ลำดับคะแนนเนี่ย อาร์เซนอลขึ้นลำดับที่1เลยนะครับเนี่ย แข่ง13ได้30แต้มเลย แต่รอดูสเปอร์นะครับรอดูสเปอร์ จะขึ้นไปอันดับที่2ได้ไหม จะขึ้นไปอันดับที่2ไม่ได้หรอกเต็มที่ก็แซงลิเวอร์พูลเพราะว่าลูกได้เสียไม่น่าจะชนะแอสตันวิลล่าหลายๆลูกได้ ก็แมนซิกับลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่2ที่3ตามด้วยสเปอร์นะครับที่เจอแอสตันวิลล่าวันนี้นะครับ ก็ส่วนวูฟกับฟูลแลมก็อยู่ท้ายๆตารางก็ไม่น่าจะมีอะไรมั้งคู่ดึก แต่คู่เอกวันนี้ครับ เอเวอร์ตันเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกหมูออกจ่าเดี๋ยวรู้กันนะครับ เอเวอร์ตันน่าจะมีลูกขึ้นอยู่นะครับโดนตัดไป10แต้ม10แต้มนะครับอยู่ลำดับ3ลำดับสุดท้ายอยู่ลำดับที่19แล้วจาก20ทีมนะครับผม แต้มเท่ากันกับเบิร์นลี่เลยครับแหม ก็ เป็นไปตามกฎการเงินและ EPL ตัดไป10แต้มนะครับทำให้ลำดับหล่นลงมาที่ 19 3ลำดับแรกอะเสี่ยงต่อการตกชั้น แต่สุดท้ายผมคิดว่าไม่น่า หนทางนี้ยังอีกยาวไกลไม่น่าจะตกชั้นครับระดับเอเวอร์ตันนะครับไม่น่าจะตกชั้น เต็มที่ก็อยู่ที่14 15 16อะไรประมาณนี้ท้ายตารางท้ายฤดูกาลเขาจะขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็ไม่ตกหรอกครับคิดว่านะ ครับผม อะไรก็ เย็นนี้เจอกันอีกทีนะครับผม ระหว่างคู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ